สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้นนะครับจะมารีวิวนะครับกับมิกเซอร์นะครับของ behringer รุ่น xenyx qx หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง USB นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอ้ชื่อรุ่นมันยาวๆนะครับก็ตัวนี้ครับใช้มาแล้วครับหนึ่งปีนะครับเดี๋ยวจะลองรีวิวนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่านะครับเคยรีวิวไปแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นนึกใช้ไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วมารีวิวนะครับแต่ว่ามีคนมาถามพี่อั้นนะครับว่าพี่อั้นเฮ้ยเนี่ยเห็นพี่อั้นเคยใช้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคครับอันนี้ก็ผ่านมาหนึ่งปีนะครับก็เฮ้ยค่อนข้างประทับใจนะครับในเรื่องของความทนนะครับก็คิดว่าน่าจะมีทนเป็นปีสองปีสามปีสี่ไปเรื่อยๆนะครับก็เพราะว่าใช้แล้วค่อนข้างจะทนนะครับดังนั้นในเรื่องของความทนเนี่ยจากประสบการณ์การใช้หนึ่งปีไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความทนถ้าเกิดคุณใช้งานตามปกตินะ แต่นะครับมิกเซอร์ตัวนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับเห็นไหมทำไมพี่ต้องเอาลองให้อันนี้มันหงายขึ้นมาครับนี่ที่มันมีเดินขึ้นมานิดนึงเพราะอะไรครับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับข้อเสียเลยคือร้อนเร็วนะจ๊ะร้อนเร็วดังนั้นนะครับเวลาที่คุณใช้นะครับคุณจะต้องแบบยกขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าเกิดคุณอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บนะครับเอาดันออกไหมมันอยู่ติดพื้นนะครับมันจะให้ทำให้เกิดเฮ้ยความร้อนมันไม่ค่อยระบายแล้วก็มันจะทำให้มิกเซอร์ร้อนเร็วนะครับดังนั้นในระยะยาวมันอาจจะเสียได้นะครับดังนั้นก็นะครับปุ๊บยกเขาขึ้นมานิดนึงนะครับมันก็ต้องมีการช่วยเหลือนะครับก็ของมันก็ตามราคานะครับมันก็ต้องอย่างนี้แหละแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับซึ่งถือว่าเป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับข้อสังเกตก็คือว่า ตัวนี้นะครับสามารถปล่อยไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์ได้นะครับ นะครับโดยการผ่านนะครับช่องนะครับแบบ Channel หนึ่ง Channel สองนะครับแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ แต่นะครับข้อสังเกตมันคือว่าเมื่อคุณ กดไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์ไปแล้วเนี่ย ไฟมันออกทั้งช่องหนึ่งและช่องสองในมิกเซอร์บางรุ่นนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเฮ้ยเราสามารถนะครับกดเลือกนะครับว่าเอาเป็น Channel หนึ่งหรือ Channel สองนะครับในการปล่อยไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับกดจิ้มไปแล้วนะครับ ออกเลยนะครับทั้งสองช่องและอย่างหนึ่งนะครับคือว่า มิกเซอร์ตัวนี้ไม่มีปุ่มเปิดปิดนะจ๊ะคือเสียบปลั๊กปุ๊บนะครับฟับไฟเข้ามาทันทีนะครับ ไฟเข้ามาทันทีงงมากอ่ะเป็นมิกเซอร์ตัวอื่นใช่ไหมครับเสียบปลั๊กนะครับแล้วตรงนี้มันจะมีปุ่ม on off แล้วก็ต้องกดปุ่ม on off อีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อว่าเป็นการยืนยันการเปิดนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับเสียบปลั๊กแล้วไฟขึ้นเลยนะครับแล้วก็เมื่อเวลาให้เราเปิด phantom สี่สิบแปด โวลต์ใช้เนี่ยเฮ้ยพี่อันค่อนข้างที่จะชอบนะเพราะว่ามันถือว่าเป็นความดีอย่างหนึ่งนะครับคือว่านะครับเปิดไปสักพักเนี่ยไฟมันจะค่อยๆ แดงขึ้นมานะครับจากนั้นก็ค่อยๆ เวลาที่เรากดอีกรอบหนึ่งอ่ะไฟ phantom สี่สิบแปดโวลต์มันจะดับนะครับแบบว่าค่อยดับมันดียังไงอ่ะครับมันดีคือว่าเฮ้ยมันคือการค่อยๆปล่อยไฟเข้าไปนะครับ ทำให้ไอ้พวกคอนเดนเซอร์ของเราเนี่ยไม่ถูกไฟเข้าไปกระแทกทีเดียวแล้วตอนที่เรากดออกอ่ะไฟไม่ได้ดับทันทีไงมันจะค่อยๆดับลงแสดงนะครับว่าเครื่องนี้กำลังค่อยๆลดไฟนะครับที่ปล่อยลงมานะครับ ซึ่งนะครับ มันดีกับไมค์คอนเดนเซอร์ในระยะยาวนะนะครับ มันไม่เป็นการกระชากแรงมากเกินไปไง เออ นี่นะครับก็คือข้อดีนะครับในการถนอมนะครับ แล้วส่วนในเรื่องของปุ่มปรับก็อ่ะทั่วไปนะครับ ก็จะมี gain มี volume นะครับ และมีคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ อี คิว นะครับ เบสกลางแหลม เออ ใช่ ไหนๆก็พูดแล้วนะครับ ก็คือช่วงหลังเนี่ยพี่อันเห็นนะครับว่าตัวเนี้ยมีปุ่มนะครับ สามารถเสียบสายได้นะครับ สิบ ช่องนะครับ เพราะมันเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ก็คือ หนึ่งศูนย์ ก็คือ สิบ นะครับ สามารถใส่ได้ สิบ อันนะครับ ก็แต่ว่า สอง เนี่ย สอง ก็คือ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สามารถใส่ เอ็กซ์ แอล ได้ สอง นะครับ ส่วนอีก แปด นะครับ หรือว่าก็เป็น ที อาร์ เอส นะครับ หรือจะใส่เป็น ที อาร์ เอส ทั้ง สิบ อันก็ได้นะครับ คราวนี้นะครับ ตรงเนี้ย ช่วงหลังเนี่ยที่พี่อันเห็นนะ ก็คือว่าเฮ้ยมันจะมีรุ่นแล้วก็พันปลายๆนะครับ หรือ สองพัน กลางๆเนี่ย เฮ้ยมันมี channel เยอะขนาดนี้นะครับ แต่นะครับ อี คิว เขามีแค่ Triple นะครับ ก็คือเสียงสูงนะครับ กับเบสนะครับ เขาไม่มี Middle นะครับ เพราะนะครับว่า มิกเซอร์นะครับ ที่มันจะมีเกรดแล้วมันมีระดับหน่อยอ่ะ มันจะมีปุ่มปรับ Middle นะครับ คือเสียงกลางนะครับ ซึ่งนะครับ รุ่นพวกนั้นอ่ะเขาไม่มีนะ ถึงแม้ Channel มันจะเท่ากันอ่ะ แต่ว่าเฮ้ย การที่ ไม่มีเสียงกลางเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดดูตามหลักนะครับ ในการ นะครับ ประกอบไปทำวิศวะนะ การปรับเสียงกลางเนี่ย คุณจะต้องมีแผงวงจรที่มันมีเกรดในระดับหนึ่งนะครับ มันถึงจะปรับได้นะครับ ดังนั้นนี่ก็แสดงให้เห็นนะครับ ว่าเฮ้ย ตัวนี้มันก็มีเกรดในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเห็นเนี่ยพันปลายๆนะครับ หรือว่า สองพัน นิดๆน่ะ โอ้โห รุ่นแบบ channel เชอะได้ขนาดนี้นะครับ โอ้ มาเต็มเลยนะครับ แต่ว่ามีปรับ middle ไง เราก็รู้แล้ว อ๋อ คุณภาพมันก็ เออ ก็ได้ตามราคานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัวนะครับ ก็เลือกไปปรับเอาตามสบายอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองให้ฟังสักอันแล้วกันนะครับ โอเค test test one two one two โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงหนึ่งนะครับ ลองปรับสิ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับ อ่ะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียง
โอเคครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียง
ปีเถอะรำคาญ <laughs> คือ คือแต่ว่ามันก็จะมีเยอะนะครับ มีร้อยอันนะครับ ก็เอาเลือกที่คุณชอบแล้วกันนะครับ มันก็มีใบคู่มืออยู่อะเวลาซื้อมา มันก็จะมีไว้ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าเก้า มีอะไรบ้างคุณก็ไปเลือกกันนะครับ ใช้ให้เหมาะกับคุณ ปรับให้เหมาะกับคุณนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ ถ้าเกิดเทียบกับราคานะ ก็ถือว่าให้ผ่านอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว เออ ราคาเท่าไหร่วะ จำไม่ได้นะครับ <laughs> ปีหนึ่งแล้วอ่ะ ไม่รู้ตอนนี้ราคา ราคามันอยู่เท่าไหร่นะครับ เพราะของบางอย่างที่พี่รีวิวไป บางทีราคามันก็ขึ้นนะครับ จากอะไร สองพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้มันขาย สามพัน แล้วบางอย่างนะครับ ขาย สามพันเจ็ดร้อย ตอนนี้เหลือ สามพันสี่ร้อย ไม่รู้ตัวนี้มันราคาขึ้นหรือราคาลงนะครับ แต่เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้แล้วกันนะครับ คุณก็ลองไปคุยกับร้านนะครับ ว่า เฮ้ย มิกเซอร์ตัวนี้ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ยังก็จำราคาไม่ได้แล้วใช้มานะครับ ปีหนึ่งแล้วอ่ะ บางความจำเราไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ โอเคครับ แล้วจบการดูคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ รวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะครับ ก็มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับ หรือนะครับสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องพี่อันได้ครับ โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า